ปจากียก
อะไรนะ
ปจากียกปจาบอกว่าควาย
แล้วไม่กี่ยกเลยแรงจริงเลยอ๋อ
ปจาบอกว่าควายไม่ได้รองหม้อ
ข้าควายไม่ได้โรงโม่
มันรองหม้อ
ไม่ไม่ใช่ตัวเองไม่
ตัวเองไปเอามาแต่ไหนว่ามันไม่รองหม้อ
เขามาจากชีวิตควายนี่เลยบอกยานิดกับมัน
ไปที่มาตอนไหน
อ๋อไม่โรงโม่
มันรองหม้อควาย
ไม่ โรงโม่โรงไหนนังตัวเองได้ยินจากนังจากหลักโคนเลย
ถึงมันรองปือ
แอนแอนมาเรื่องวัวมาทำไม่ใช่แอนวัวนะ
เออวัวกับรองหม้อควายมันก็เหมือนกัน
ไม่ควายไม่รองโม่
แล้วมันไม่เหมือนกับวัวปือ
เอาเลยควายจริงๆนี่เอาจริงตัวเองไม่ได้ยินเสียงไม่เคยได้ยินไปหาคลิปเลยได้เลยควายไม่ได้รองโม่
มันรองปลือ
เดี๋ยวนะ ต้องทำอะไร
<laughs> ก็ตัวเองทำมาแล้วที่ว่ามันรองปลือ
มันเดี๋ยว มัน อะไรนะมั้ง
ไป
เนี่ยวัวเลยนี่แต่ก็เพื่อนนึก
ไป พอจ้าโลกไปจ้านี่
ไม่ลอก
กำลังนึกอยู่ว่ามันต้องรองปลือ
ควายไม่ควายไม่ได้รองโม่เดี๋ยวนะ
มันก็ไม่รองเลยเอาบอกมา
มันเดี๋ยวนะ <laughs> มันรองไปจริง
มันเหมือนเสียงเพื่อน
อะไรแบบนี้
ไม่ใช่มันเหมือนเสียงโลมา
ไม่ใช่มัน มันรองนั่นนะ อะไรอยู่นั่นเนี่ยไม่ใช่เรียกรองมากควาย
จริงไหม
เออไม่เจ็บไปหาคลิปเลยได้เลยละเออ
เออ ถ้าว่าควายมันไม่ได้รองปณีใจตามมือ
งั้นถ้ามันเบลอได้มันก็บอกว่าหาคลิปก่อน
เออเดี๋ยวไปจำ
เออไปหาคลิปแบบกว้างเลยว่าควายรองเบลอไม่ใช่
เออ เออ
จริงจริงไม่เชื่อละว่าเพื่อนกล้าด่ากันถึงไม่เชื่อ
ไปเจ้า ไม่ ก็พระเจ้าไม่เคยมีหน้านะ
เอา มีหรอมีเหรอ
เออ
ไปหาคลิปกว้างเออ
เออเดี๋ยวไปจ้าหลอกให้เลย